แล้วก็สุดท้ายผมยืนหยัดเคียงคู่ โอ้สิบเอ็ดล้าน โอ้โห เอาละครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะผมวันนี้อยู่เกม เจ็ดบาปนะครับแน่นอนครับผมเพื่อนๆสงสัยว่าเอ้พี่ครับศึกราชาศูนย์เหรอครับ <laughs> ศึกราชาศูนย์ตัวใหม่เล่นได้ไหมโอ้โหจริงๆนะครับตัวใหม่เนี่ยเล่นศึกราชาศูนย์มันก็เล่นได้นะครับแต่ว่าเราต้องรู้ไว้ก่อนว่าในเจ้าศึกราชาศูนย์นะครับคือมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเจ้าตัวศึกราชาศูนย์เนี่ยหรือหรือพ่อของดัตเนี่ยมันจะทำ damage กับของนางฟ้า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยน mechanic หรือว่าเปลี่ยนทีมนิดนึงเพื่อที่จะให้เจ้าตัวดัตเนี่ยมาเล่นได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวทีมจะเป็นยังไงนะผมไปดูกันครับผมไปลุยแน่นอนครับผมทีมเรานะครับจะใช้สองทีมแน่ๆนะครับซึ่งถามว่าทีมดัตนะครับที่เอาดัตดูโอไปเล่นเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะอ่ะโอเคทีมของดัตนะครับจะมีทีมดัตนะครับผม ดี เอ็น เอ นะครับแล้วก็คิซึนะนะครับตามด้วยกอลเทอร์นะครับแล้วก็อีกทีมนึงเป็นทีม A นะครับเป็นป๋านะครับแล้วก็นาฟูมิหมอปลานะครับแล้วก็ตามด้วยไวโอนะครับถามว่าทีม A เนี่ยต้อง fix ว่าทีมนี้ไหมไม่จำเป็นนะครับทีม A เนี่ยเราเอามาเพื่อรับ damage ย้ำนะว่ารับ damage นะครับเพราะว่าเจ้าตัวดัตนะครับเหมือนที่บอกไปตอนแรกว่าตัวดัตเนี่ยมันไม่สามารถรับ damage แบบเต็มที่ได้นะครับก็คือตุยแน่ๆถ้ารับ damage แบบเต็มที่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีทีม A เพื่อรับ damage นะครับส่วนข้อดีของทีมนี้นะครับคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันครับผมไปเพื่อนๆก็ลองทายมาดูกันนะว่าการใช้ดัตดูโอเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงกับการศึกราชาสูตรนะครับต้องบอกว่ามันมีข้อดีอยู่อย่างเดียวแหละ <laughs> แต่ก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะอ่ะโอเคไหมครับผมไหม ต้องบอกก่อนว่าทีม A นะครับเอาตัวอะไรมาก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเอาตัวตามผมก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาตัวตามผมเลยเพราะว่าเรานะครับโดนเปิดก่อนตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวดัตราชาเอ้ยเจ้าตัวดัตดูโอเนี่ยมันไม่สามารถรับ damage ได้เพราะฉะนั้นนะครับทีม A เนี่ยเอาตัวอะไรก็ได้มาเพื่อรับ damage เฉยๆซึ่งทีมนี้ที่ผมเอามาเนี่ยผมก็จะไม่ใช้พลังโจมตีเลยหรือว่าการ์ดโจมตีเลยนะครับนะจะเอามาแค่รับ damage จริงๆนะครับอ่ะโอเค กดเขานะครับก็เป็น debuff โจมตีแล้วก็ buff นะครับนะโอเค ปึ๊บ อ่ะผมจะเปลี่ยนมาอันนี้เลยนะครับนะแล้วก็ครับผมกดพรไปก่อนหนึ่งทีครับผมนะ แล้วก็ตั้งท่าไปครับใช้คิซึนะนะครับตีไปก่อนนะครับตามด้วยนะครับกอลเทอร์นะครับผม up rank ให้ดัตไปเลยนะครับนะ อ่าโอเคพอเรารับ damage ด้วยทีม A แล้วเนี่ยเราก็ใช้ทีม B นะครับก็คือทีมดัตเนี่ยมารับได้แล้วเพราะว่าเรามีตัวตั้งท่าเนาะมีตัวรับ damage แทนนะครับพร้อมด้วยเรายังมีโล่อีกนะครับนะเราก็สามารถมายืนรับ damage ได้นะครับอ่ะโอเคมาลองดูกันครับผม เห็นปะ ปึ้มแล้วดัตก็มีโล่ด้วยนะครับทำให้ damage ที่ได้รับเนี่ยน้อยลงไปอีกนะครับในรอบแรกนะครับนะ อา <laughs> โอเค คือขอแค่มันไม่โดน damage เนี่ยมันก็จบแล้วเนาะ พอเรากดนะครับนะ เราได้คมดาบพิพากษามานะครับ แน่นอนเราทำตามกฎไปเลย อ่า debuff นะครับ โจมตีนะครับผม ตามด้วย buff นะครับผม ตามนี้เลย ตีไปหนึ่งทีครับผม แล้วก็ลดเกรด ulti ไปสักหน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บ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 นะครับ แล้วก็ buff ไป อื้อฮือครับผม ตามด้วยเราก็จะได้ buff ของไว้นะครับ เค้นพลังเต็มสูบ วู้ฮู้ อื้อฮือ เรียบร้อยครับ อ่ะ นี่ครับผม พอเราได้ตามนี้นะครับ เทอมนี้เราก็สามารถปิดได้เลยนะ ย้ำว่าปิดได้เลยจริงๆนะ <chuckles> อ่ะ โอเค เผื่อไม่เชื่อ ลองดูเลย อ่ะ ฮึบ ฮึบ นะครับ อีกใบหนึ่ง ผมคิดก่อน อีกใบหนึ่งเราโจมตีสักใบแล้วกันแล้วนะ ผมใช้แค่สองใบก็พอนะ มาดู ปุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อื้อหือ โอ้โห สามล้าน แล้วก็สุดท้ายผมยืนหยัดเคียงคู่ โอ้ สิบเอ็ดล้าน โอ้โห นี่คือยังไม่ได้ตั้งท่า ดี เอ็น เอ ช่วยเลยนะ อ่ะ โอเคผมมา มาในเฟสที่สองนะครับ เฟสที่สองเนี่ยก็เล่นคล้ายๆกันเลยนะครับนะ เปิดมาถึงนะครับ เราก็ดูการ์ดฝั่งตรงข้ามก่อน ไม่ใช่ฝั่งตรงข้าม ดูกฎก่อนว่าอะไรนะครับ เป็น สอง สอง สาม นะครับ สอง สอง สาม เราไม่ สอง สอง สาม โอเค สอง สาม เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ เราจะ จริงๆมันมีสอง way ก็คือเราจะยืนรับ damage ก็ได้ หรือเราจะสลับไปให้อีกทีมรับ damage ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าผมทำคอนเทนต์เนี่ย ผมจะใช้ทีมดัตยืนรับ damage ไว้แล้วกันนะครับนะ อ่ะ โอเค ผมก็นะครับ ใช้ ดี เอ็น เอ ตั้งท่าไป แค่นั้นพอเนาะ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไร โอเค ปั๊บ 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 โอเค ปึ๊บ ดี เอ็น เอ ตั้งท่าไปนะครับ เพื่อกันดัตแล้วแหละเนาะ ดัตมันรับไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะ ปั๊บ โอ้ เป็นไง ดัตโดนเยอะสุดเลย <chuckles> ดัตคือแบบตัวแตกแน่นอนนะ ถ้าโดนโจมตีเดียวอะตัวแตกแน่ๆนะครับนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ <chuckles> โอเค มา แล้วก็ทำตามกฎเหมือนเดิมครับผมนะ ก็ สอง สอง สาม นะครับ สอง สอง สาม สอง นะครับ สอง แล้วก็ สาม ไปเลยครับผม สอง ครับผม ปึ๊บ แล้วก็ สอง ดัตโจมตีไปนะครับ ปับ นะครับ แล้วก็ สาม ครับผม เรียบร้อยครับผมนะ ซึ่งเฟสที่สองเนี่ยเราต้องทำตามกฎ อ่า สองครั้งนะครับ ถึงจะปลดทรหดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยื้อไว้ก่อนนะ อ่ะ โอเค กฎต่อไปนะครับผม สอง หนึ่ง สาม นะครับ สอง หนึ่ง สาม เป็นไงบ้าง เรามีไหม เรามี สอง เรามี หนึ่ง เรามี สาม ครบเรียบร้อยครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมนะ หลังจากทำ หลังจากที่เราทำตามกฎตา เอ้ย ถุย <chuckles> หลังจากที่เราทำตามกฎตาเนี้ย เราจะได้ปิด damage แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะรีด damage ที่สุดของดัตให้ดูแล้วกันนะ เปิดโล่ไปก่อนเลยนะครับผมนะ คิซึนะโจมตีไปนะครับ สอง หนึ่ง สาม นะครับ โอเค แล้วก็ควงสว่านไปหนึ่งทีนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ สอง หนึ่ง สาม ใช่ไหม อืม เรา buff ไปเลยก็ได้นะ สอง หนึ่ง สาม โอเค เรา buff ไปเลยก็ได้ โอเค buff ไปเลย โอเค ตูมครับผม แล้วก็ควงสว่านไปนะครับผม ตามด้วยคิซึนะผม buff ขั้นสามไปเลย เออเฮ้ย เอาล่ะนะ รอดู damage นะครับ อือหือ โอเค อือหือ เออเฮ้อ โอเค อ่ะ อุ๊ย ผมลืมไป เราใช้ผิดจังหวะนะเนี่ย เดี๋ยวตาต่อไปมันจะหมดใช่ไหม <chuckles> แย่แล้ว เราใช้ผิดจังหวะไปหน่อยนะ เฮ้ย ผมเลื่อนสักรอบดีไหมนะ มันเลื่อนไม่ได้ด้วยนะประเด็นน่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ เอ่อ สอง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ครับผม ตามด้วย สาม ไปเลยนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้โชว์ damage นะ <chuckles> โอ้โห สามล้านไปดินะครับ ตามด้วย หนึ่ง ครับผม อื้อหือ นะครับ แล้วก็ สาม นะครับ ของคิซึนะนะครับนะ เรียบร้อยครับผมนะ ก็ได้ buff มาเรียบร้อย อื้อหือ และสุดท้ายนะครับผมนะ ในเมื่อทรหดหายไปแล้วนะครับ แน่นอนครับผม เราจะจัดแบบ จัดแบบหนักๆไปเลยนะครับ ใช้ตั้งท่านะครับ แล้วก็โกเทอร์ ไม่ใช่สิ buff คิซึนะด้วยนะครับ เอาให้แบบ damage จังๆไปเลย <chuckles> buff คิซึนะหมุนไปนะผม buff ไปหนึ่งที แล้วก็เรียบร้อยครับผม damage ตู้ โอ้โห จริงๆผมผิดพลาดเลยนะ ผมใช้ ผมใช้โล่แสงสว่างเร็วเกินไปนะครับ ทำให้ตานี้ผมต้องเอาคมดาบพิพากษามาจาก ulti เนาะ แต่ก็ประมาณนี้ผมวิธีเล่นนะครับ ไม่ยากใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าจะ จะค่อนข้างที่จะ damage คือ damage เรื่อง damage เราหายห่วงแน่ๆเว้ยนะครับนะ ก็ลองดูนะครับ ก็ลองทำให้ดูนะครับ แล้วใครที่อยากลองเล่นก็ลองไปเล่นตามดูกันนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เล่นเกมสนุกครับผมครับ